อย่างสารพัดทุกข์อย่างที่ว่า ในที่สุดก็ เน้นเน้นหนักหนัก ก็เลยทราบว่าข้อที่สอง ศัพท์พระพุทธศาสนาว่าสมุทัย ว่าการเกิดของทุกข์ แปลว่าทุกข์มันเกิดขึ้น จากของสามอย่าง ใครทั้งนั้นเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ที่มีความทุกข์ดังที่ว่านี้ มันเกิดจากของสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองรองลงไปอย่างที่สามรองลงไป ก็แปลว่าตัณหาสาม ตัณหาแปลว่าความอยาก อยาก อยากมากๆมันก็ทุกข์ ทุกอย่างที่หนึ่ง ที่ได้จัดเรียงลงไปก็เรียกว่า ทุกข์ของมนุษย์นั้น ก็คือเรียกว่ากามตัณหา กามตัณหาแปลว่าความอยากรักอยากให้ ญาติโยมลองคิดดูแล้วกันว่า ความรักความใคร่ ไม่จำกัดความว่าระหว่างชายหญิง รักอะไรก็ได้ กามตัณหาความอยาก ความอยากในเรื่องของความรัก มันก็เกิดทุกข์ ทุกข์ที่หนึ่ง ทุกข์เกิดจากเรื่องของความรัก เรียกว่ากามตัณหารักอะไรก็ตาม รัก ในผู้ชายก็ตามรักในผู้หญิงก็ตามรักในลูกก็ตาม รักสิ่งอื่นก็ตาม แต่ว่าเน้นที่สุดก็คือว่ากามตัณหา แปลว่า ถ้า อันนี้มันเป็นเรื่องของความทุกข์อย่างที่หนึ่ง อันนี้เกิดขึ้นมาความทุกข์เกิดแน่ๆ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้สมความ รักสมความตั้งใจแล้วมันก็ทุกข์ มันก็ทุกข์ เพราะฉะนั้น เมื่อได้ข้อที่หนึ่งแล้วว่ามันเกิดจากกามตัณหา อย่างที่สองความทุกข์เกิดขึ้นจากอะไร ความทุกข์ก็เกิดขึ้นจากคำว่า ภวตัณหา ภาวะแปลว่ามีแปลว่าเป็น บวกกับคำว่าตัณหา ตัณหาแปลว่าความอยาก อยากมีอยากเป็น เราปฏิเสธไม่ได้ เราอยากมีอยากเป็น อยากเป็นอย่างโน้นอยากเป็นอย่างนี้อยากมีเงินอยากมีทองอยากถูกลอตเตอรี่ อยากเป็นผู้แทนราษฎรอยากเป็นสสอยากเป็นสจ สารพัดอย่าง อยากมีอยากเป็น ไม่จำกัดความ ว่าอยากอะไร อยากมีอยากเป็น มันก็เกิดทุกข์ เรียกว่าภวตัณหา อย่างที่สาม ก็ฟันธงลงไปว่า ความทุกข์เกิดจากวิภวตัณหา ความทุกข์ของมนุษย์ วิภวะ แปลว่า ไม่อยากมีไม่อยากเป็น วิบวกภวะแปลว่าอยากมีอยากเป็นไปปราศแล้ว ปราศจากความมีความเป็นปฏิเสธ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น อันนี้ก็ ทุกข์เหมือนกัน เรา มานึกว่า ความเกิดทุกข์สามอย่างนี้มันจริงหรือเปล่า ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ ธรรมะในพุทธศาสนาของเราได้พูดไว้เนี่ย ว่าความทุกข์ยิ่งใหญ่เกิดจากของสามอย่าง เกิดจากกามตัณหาเกิดจากภวตัณหาเกิดจากวิภวตัณหา อย่างแน่นอน อันนี้ค้นพบในวันวิสาขบูชาวันพุทธชยันตี ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ทุกข์เราก็ทราบ เหตุของทุกข์เราก็ทราบแล้ว ว่ามันยิ่งใหญ่ ทุกข์มันก็เราก็ทราบ เหตุเกิดทุกข์เราก็ทราบแล้ว ทีนี้สัจธรรมความจริงในข้อที่สาม ที่พบ ว่าทำอย่างไรเรา ความทุกข์มันจะไม่มี มันจะไม่มี ก็ไปค้นพบ ศัพท์หนึ่งว่า ศัพท์ว่านิโรธ ทุกข์สมุทัยนิโรธ นิโรธแปลว่าดับ ดับกิเลส ดับของสามอย่างนี้แหละเน้นของสามอย่างเนี่ย เพราะว่าจะค้นหาความทุกข์และก็ให้ ปราศจากทุกข์ ในที่สุดก็ต้องนิโรธต้องดับซะ ไม่ ไม่ให้มีกามตัณหาไม่ให้มีภวตัณหาให้ ไม่ให้มีวิภวตัณหาเกินไป มันเกิดทุกข์แสนสาหัส ก็ นิโรธ นิโรธแปลว่าดับ นิโรธศัพท์เดียวนี้ ดับกิเลสก็ได้ ทั่วๆไป นิพพานก็ได้ เข้าถึงนิพพานทีเดียว คำว่านิโรธ เมื่อทราบสามอย่าง ในวันวิสาขบูชา ในที่สุด ที่เราที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา ที่บอกว่า ให้มนุษยชาติให้เดินทางสายกลาง อย่าให้มันเคร่งนักอย่าให้หย่อนนัก ให้เป็นมัชฌิมาให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ให้ชีวิตดำเนินไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแน่นอน ในที่สุดก็ในข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่ มรรค มัคคะ แปลว่าหนทาง มรรคตัวนี้แปลว่าหนทางในที่สุดก็ได้ทางเดินมาแปดสาย ทางเดินชีวิตของมนุษย์นี่ พระพุทธเจ้าของเราก็บอกให้มนุษย์ได้เดินทางแปดสาย แปดสาย หรือเราเรียกว่ามรรคแปดหรือเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด เรียกว่าทางแปดสาย แปดสายอะไร อะไรบ้าง สัมมาทิฏฐิ สัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมา สติสัมมาสมาธิ บอกว่า ชีวิตของเรานั้นจะต้อง ให้มีความเห็นที่ดี ที่งามที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ ชีวิตของเราจะต้อง สัมมา กัมมันโต มีความดำริที่ชอบ สัมมา อาชีโวให้มีอาชีพการงานที่ชอบ สัมมาวายาโมให้เพียรพยายามที่ชอบ ที่ดีที่งาม แล้วก็ให้มีความคิด สติสัมมาสติ ความคิดที่ดีที่งาม ข้อสุดท้ายก็ ให้มีความตั้งใจที่ดีงาม สัมมาสมาธิ ถ้าพูดอย่างนี้ ก็ ฟังยาก นั่นฟังยาก ญาติโยมก็ฟังยาก ว่าทางแปดสายนี้ ในที่สุดมรรคแปดนี้ก็ ย่อลงมาให้ชาวโลกได้ประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นสามอย่างเน้นๆเลย ในหลักพุทธศาสนาย่อลงมาทั้งแปดข้อนี้ ย่อลงมาให้เหลือสามข้อ สามข้อคืออะไร สามข้อก็คือ ไตรสิกขา หรือหัวใจของพุทธศาสนา สัมปปาปัสสะกรนัง กุศลสุปสัมปทา จิตตประโยชน์ปนัง ก็หมายถึงศีลสมาธิปัญญา ถ้าพูดอย่างนี้เข้าใจ ก็แสดงว่า ให้มนุษย์มีศีล มีสมาธิมีปัญญา ศีลที่รับไปนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้มนุษย์รักษาศีล เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ถือกำเนิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ด้วยอาศัยศีลบารมี อย่างเต็มเปี่ยมปฏิเสธไม่ได้ มานั่งเป็นหญิงเป็นชายอยู่ณขณะนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราบำเพ็ญศีลมาอย่างแน่นอน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีลอุโบสถ ยิ่งดี อย่างแน่นอน จึงเรียกจึงเกิดขึ้นมาจึงมาถือเป็นกำเนิดเป็นมนุษย์ เราไม่ได้ไปทางสายอบายภูมิ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติย่อหย่อนต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิญญาณหรือวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดนั้นจะต้องไปสู่ทางสายหนึ่ง ทางสายที่หนึ่ง ได้แก่อบายภูมิ ถ้าพูดถึงอบายภูมิญาติโยมก็ อาจจะไม่ทราบหรือบางท่านอาจจะทราบ ว่าอบายภูมิแปลว่าอะไร มีอะไรบ้าง อบายภูมิแปลว่าที่เสื่อม แปลว่าภูมิของ ภูมิที่เสื่อมที่สุด ได้แก่ นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นรกอเวจี ไป เพราะฉะนั้น เรามาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยบัญญัติว่าแปลว่าผู้สูงเนี่ย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แปลว่าผู้มีจิตใจสูง มันสูงด้วยกายวาจาใจ ต้องเอาศีลไปให้มันสูง ไปดีไซน์ให้มันสูง ไปเอาศีลไปเป็นผงซักฟอกไปเป็นสบู่ที่ดีที่สุด ศีลแปลว่าการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ความหมายของศีล หรือแปลว่าปกติ ศีลห้า